เลยว่ายุคนี้พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจกันบ้างดีกว่านะคะเศรษฐกิจของบ้านเราไม่รู้ว่ามันจะไปทางทิศทางไหนนะ
เออ อา
อาชีพเดียวมันไม่พอดูอย่างเชอรี่ของเรา
อุ๊ย
เป็นผู้ประกาศข่าวอย่างเดียวไม่ได้นะต้องไปเป็นรับจ็อบนักแสดงด้วย
นาทีนี้กล้องยังไม่ซูมอีกเหรอคะ
มันจะมีอยู่คนนึงอะค่ะ
นะคะเป็นนักแสดง
ที่อยากเป็นดาราค่ะ
นะคะคนเราต้องมี2อาชีพถึงจะปังเหมือนพี่เอ้
ค่ะ
ชุติมาเลยคุณผู้ชมค่ะล่าสุดปิ๊งไอเดียค่ะคลายเหงาให้สาวๆด้วยการเปิดผับ LGBT เลยค่ะ
เลิ ศ
เต้นค่ะแม่เต้นเต้นเต้น
เอ้ ยโอ้โห
นะคะ คอย entertain โอ้โหนางแซ่บมากเลยอ่ะแม่
แซ่บ ใช่ ไม่แต่ดิฉันไม่ได้โฟกัสพี่เอเลยอะ
สุดยอด โฟกัสอะไรอ่ะ
ข้างคนข้างๆพี่เอมันเยอะมากเลยหลายคน
เนี่ยแหละเปิดผับ LGBTQ+ ไปเลยนะคะคอย
โว้ว
entertain คนเที่ยวกลางคืนย่านเกษตรนวมินทร์ค่ะวันงานเปิดตัวโอ้โหคุณผู้ชมแม่เอเนี่ยชวนพี่แจ๊กกะลีนไปทำข่าว
ค่ะ อืม
แล้วเล่าเรื่องขนลุกซู่ให้ฟัง
เอา
เออ
เขาเล่าแบบนี้ในวันที่มาทำพิธีบวงสรวงใหญ่ที่หน้าผับเนี่ยนะ
ค่ะ
ปรากฏว่าแม่เอเนี่ยเหลือบไปเห็นนะผู้ชายใส่เสื้อสีขาวๆไม่ใช่อย่าพึ่ง
อ้อ ลูกค้าเปล่า
คุณนี่ช็อต
กางเกง ยีน
feel
จะถึงช็อตแล้ว
เออ
กางเกงยีนมีเลือดเละเต็มตัวเลย
เอ้ย
อุ๊ย
ยืนมองอยู่ตรงหัวมุมถนนอยู่หน้าร้าน
อุ๊ย
แวบแรกแม่เอแบบรู้เลยว่าโอ้โหนี่ไม่ใช่คนแน่นอน
นี่เขามาชุดแบบนี้เลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะจีจีแหมสุดยอดจริงๆเลือดลงมาเลือดอาบอีก
เออ เออเลือดอาบเออ
แหม ไม่แน่ใจว่า
แต่เขาใส่ชุดนี้พี่เอบอกเขาใส่ชุด
เขาบอกเขาใส่ชุดนี้เลยนะคะนะอ่ะ
เออ
cover มาเลยจ้ะแม่เอบอกว่าแวบแรกแม่เอบอกว่าอุ้ยรู้เลยว่าเนี่ยไม่ใช่คนแน่ๆ
อืม
แต่เป็นผีตายโหงแน่ๆ
อุ๊ย
โอ้ย
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์คว่ำตรงหัวโค้งทางสามแพร่ง
อ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของ
อ๋อ
า
ผับพอดิบพอดีเลยคุณผู้ชมเพราะก่อนมาเปิดร้านเนี่ยมีคนเขาเล่าให้ฟังแม่เอเลยขอสื่อถึงวิญญาณของชายหนุ่มคนดังกล่าว
เอา อุ๊ย
อืม
พี่อยากจะได้อะไรวันถัดมาก็จัดทำบุญให้รวมไปถึงทำบุญให้สัมภเวสีที่อยู่บริเวณนั้นด้วย
อืม อาเพื่อความสบายใจเนาะ
ด้วยความที่มันเป็นสามแยกกันเนาะ
เออ
แม่เอค่ะย้ำว่านี่ไม่ได้เป็นการเชิญผีมาอยู่ในร้านนะจ๊ะ
ค่ะ
นี่แค่ให้ความเคารพวิญญาณแล้วก็เหล่าสัมภเวสีโดยเชื่อว่าหลังทำบุญให้เขาเนี่ยเขาก็จะเบิกเนตรเปิดทางให้กิจการของเราเนี่ยรวยๆเฮงๆปังๆไปฟังเสียงแม่เอกันหน่อยค่ะ
อืม
ผู้ชายที่เขาเสียชีวิตอ่ะเขามายืนอยู่ตรงต้นไม้ตรงนู้น
แม่เอเห็นเลยเหรอ
เห็นเลยค่ะ เขาก็เสียชีวิตโดยเขาเรียกว่าตายโหงเนาะเขาขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็เสยมาบนนี้แล้วก็หัวฟาดตายอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้มาทางสามแพร่ง เราก็ไหว้เขาว่าเป็นแบบมันเคารพสถานที่เคารพสัมภเวสีเราไม่ได้ว่าเชิญเขาเข้าร้านแต่ว่าให้เขาเบิกเนตรเปิดทางพี่เป็นสายมูอยู่แล้วอะค่ะเป็นสายมูก็คือคิดว่ามันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่เราเป็นคนศรัทธาด้านนี้แล้วเราก็ไหว้เจ้าที่อย่างดีไหว้ทุกอย่างไหว้16ชั้นฟ้า15ชั้นดินพระอินทร์พระพรหม
อื้อ
ส่วนตัวเป็นเรื่องธรรมดานะจะไปทำธุรกิจเนี่ยก็ต้องไหว้เจ้าทงเจ้าที่
ฮือ ค่ะ
ใช
ก่อน
่
อันนี้อะไรคะเนี่ยโจรเต็มร้านเลยเหรอคะ
นะคะ โอ๊ยตายแล้วอยากจะเห็นหน้าแล้ว
โอ้ยโจรปล้นใจ อ่ะแบบเนี้ย
นะคะแม่เอค่ะยังเล่าให้ฟังว่ากลับแป๊บนึงกลับที่แม่เอก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเนี่ยที่ไปที่มาของการเปิดผับสาวหล่อคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้
<laughs> แหมถูกใจ อ่ะ อ๋อสาวหล่อเหรอ
อันนี้คือสาวหล่อนะ
ขอจองโต๊ะหน้าค่ะพี่เอ
เฮ้ย
ที่มาเปิดผับสาวหล่อเพราะอะไรเพราะเคยอกหักไง
อ่า
นะคะก็ตอนอกหักก็เคยไปเที่ยวแล้วได้ร้องไห้ระบายออกมาเลยปิ๊งไอเดียที่จะมาเปิดผับแนว LGBTQ เพื่อเป็นที่พักใจของสาวๆยามมีปัญหาแม่เอบอกด้วยนะที่ผ่านมาเนี่ยมีสาวหล่อเข้ามาจีบเยอะมากแต่
อืม
อุ้ย
ตัวเองเนี่ยขอเลือกแบบว่า status โสดดีกว่าอยู่ในโหมดท่องเที่ยว
เลิศ เออ
นะคะดูแลตัวเองให้สวยเซ็กซี่แบบทวีคูณไปเลยจ้า คนเรามีความสุขอะไรก็ทำเลยค่ะแม่ค่ะ
ใช่ช่วงนี้โสดเหรอแต่อยู่ในโหมดที่ไม่ว่างนะคะ
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนั้นอัปเดตหน่อยคุณผู้ชมเมื่อคืนที่ผ่านมาโอ้ยไม่รู้แกงานเยอะอะไรหรือเปล่า
นะคะ แม่เอของเรา คุณผู้ชมนี่วูบ
เออ
ภาพเนี้ยตอนแรกก็แบบว่าสงสัยดีพอมาเจอภาพนี้สไลด์มาแม่เอเป็นไรอะ
เออ
เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาแม่เอ้ ชุติมาเกิดอาการหน้ามืดค่ะหัวเนี่ยล้มลงไปฟาดเข้ากับชักโครกภายในห้องน้ำเลย
โอ้ย
ฟังแล้วน่ากลัวไหม
ใช่
โชคดีที่มีลูกสาวบุญธรรมอยู่ด้วยจึงรีบหามส่งโรงพยาบาลโดยด่วน้แม่เอเล่านะคะว่าไม่รู้สึกตัวเลยคุณผู้ชม
แกเป็นอะไรเยอะ โอ อืม
ภาพมันตัดไปเลย
อันนี้หน้าช้ำๆมะเนี่ย
นะคะแต่ว่าคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะมีเพื่อนสาวคอยดูแลอยู่ด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะ
ดูแลหรือแกล้งเนี่ยดูทรงจะแกล้งมากกว่านะเนี่ย
ทำ <laughs> นะคะเพื่อนก็ทำ CT สแกนสมองเสร็จแล้วโชคดีไม่มีเลือดออก
อืม ค่ะ
ส่วนหัวแล้วก็หน้าเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมที่หน้านะ
อืม
กระแทกค่ะก็ด้านนอกเดี๋ยวหมอทำมาเช็คให้อีกทีนึงว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคลื่นหัวใจปกติดีอยู่ระหว่างรอผลเลือดนะคะตอนนี้ค่ะยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมีเพียงอาการบวมที่เกิดจากการกระแทกส่วนสาเหตุน่ามาเจอจากการแบบ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อืม พักผ่อนไม่เพียงพอเออนี่ขนาดฟาดชักโครกไปขนาดนี้แม่ยังสวยขนาดนี้
พักผ่อนน้อย นะคะ
จร
เลยนะเนี่ยิวันสองวันก็หายแล้วนะคะพี่เอนะหาย
ง ใช
ค่
ไวๆค่ะ
่ขวัญกำลังใจดีด้วยนะ
ะ